อร่อย สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็จะมากินไก่ทอดหน้าโรงเรียนกันนะทุกคน คือเมื่อก่อนเนี้ยคือแบบว่าตอนเป็นเด็กอะคิดถึงมาก แล้วนี่ก็คือซอสมะเขือเทศกับมายองเนสนะ วันนี้ก็คงจะไม่เห็นหน้าเนาะเพราะแบบกล้องมันต่ำไป ทุกคนเรามากินกันเลย อร่อยอะ ไม้ละ5 บาทเองทุกคน คือใหญ่มาก แล้วเราก็จิ้มซอสมะเขือเทศทุกคนแบบ กับมายองเนสอะ ซอสฉ่ำๆทุกคน ดูดิทุกคนแบบ คือเราไม่รู้นะว่ามันจะโฟกัสให้เราหรือเปล่าแต่แบบว่า ทุกคนดูดิชิ้นใหญ่มากแล้วแบบไม้ละ5 บาทอะทุกคน คุ้มปะคุ้ม เนี่ยทุกคนแบบ เนื้อไม่ใช่ว่าแบบใหญ่แล้วแบบมีแต่แป้งนะทุกคนบางร้านนี่มีแต่แป้งแต่อันเนี้ยคือแบบ เนื้อก็เยอะอยู่นะแบบว่าคุ้มเหมาะสมกับราคา5 บาท ไอตัวมายองเนสนี่ก็ดีเหมือนกันนะมันไป drop รสชาติของ ซอสมะเขือเทศให้อ่อนลงมาเนาะ อร่อย หมดไปแล้วอีกหนึ่งไม้ ทุกคนคือมันรสชาติดีมากเลยอะแบบ ปลื้มปริ่มคิดถึงตอนตัวเองเป็นเด็กเนาะแบบว่าเรียนอยู่โรงเรียนออกมาหน้าโรงเรียนแล้วแบบว่า มีไก่รออยู่รอให้เราซื้ออยู่หน้าโรงเรียนแบบเนี้ยอร่อย คือเราซื้อมาตั้ง8ไม้อะแบบ คือถ้าไม่จุกก็ให้มันรู้ไปเลยอะ ก็คือแอบแม่มากินบนที่นอนทุกคน ถ้าแม่รู้คือแม่ตีตายแล้วนะ เนี่ยชอบสอนว่า ไม่ให้เอาของกินขึ้นมากินบนที่นอนเดี๋ยวมดมันจะขึ้น แต่เราก็รันนะทุกคน ซึ่งฉันก็ทำอยู่บ่อยๆ พอฉันทำอยู่บ่อยๆปุ๊บตอนคืนฉันนอนปุ๊บ นั่นแหละ เอ๊ะอะไรมันกัดกัดอ๋อมด แต่ด้วยความไม่กล้าบอกแม่เนาะ ทุกคนฟังเสียงแห่งความกรอบนะ กรอบแค่ไหน กรอบแค่ไหนถามใจเธอดูนะคะทุกคน นี่ทุกคนนี่ เนี่ยดูดิมีแต่เนื้อทั้งนั้นเลย แป้งบางด้วย อร่อย แต่จะอิ่มแล้ว ทุกคนคือชาเป็นคนแบบว่า ถ้ากินอะไรแบบเนี้ยมัน จะอิ่มง่ายอะ เมื่อก่อนอะกินหมดนะ ถ้าเยอะขนาดเนี้ย ขออนุญาตใช้มือนะทุกคน เพราะมันอร่อยมาก ชาว่าชากินไม้นี้หมดแล้วชาก็อิ่มแน่นอน คือมันอร่อยจริงๆนะเว้ย ทุกคนวันนี้ชาก็ต้องไปแล้วนะคะ ชาแบบอิ่มมาก บ๊ายบาย